ตัดสินใจบอกแม่ว่า
ที่เรียนในโรงเรียนปกติไม่ตอบโจทย์น้องค่ะน้องเป็นคนบอกให้แม่หาที่เรียนให้ค่ะ โล่งโล่งเลยค่ะพอเขาได้คณะที่เขาตั้งเป้าไว้นี่คือแบบ ตะโกนเลยค่ะกรี๊ดแบบตะโกนอะ เพราะว่าน้องบอกว่าน้องจะสอบ GED ให้คุณแม่หาที่ติวสอบ GED ให้แล้วคุณแม่ก็มาเจอเพจของ InterPass เนี่ยค่ะก็โทรมาคุยหลักสูตรคร่าวๆก็คือก็ตอบโจทย์ ที่น้องบอกแม่ไว้ตอนก่อนที่น้องจะเรียนเนี่ยมาจากในระบบเนี่ยน้อง เกือบซึมเศร้าอ่ะ <laughs> ตอนนั้นคือโควิดด้วยเนาะช่วงนั้นน่ะโควิด น้องก็อยู่แต่บ้านไม่ได้ไปไหนแต่พอน้องได้มาเรียนที่GIST น้องร่าเริงคือตื่นเช้าคือ แม่ไม่ได้อยู่กับเขานะแม่ส่งน้องมาอยู่กรุงเทพบ้านอยู่กับตาเนี่ยค่ะคือก็ไม่ต้องมีใครปลุกก็ให้เขารับผิดชอบเอง ไม่มีงอแงไม่มี อะไรเลยเขามีความสุขที่จะมาเรียนนะคะ
ยัง ไปคุยกันก่อน2-3 วันน่าจะ มาเรียนที่นี่ ปรับตัว อยู่ปรับตัว ก็ ไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่เพราะว่ามันยังไม่ค่อยจริงจังขนาดนั้น ตอนที่ อายุ อายุครบ16เพราะว่ามันต้องสอบ GED แล้วก็เลยต้องแบบกดดันนิดนึง ตอนแรกก็สอบคณิตสอบแมทผ่านเลยวิชาที่สองก็ Science ก็ผ่านเลยก็ผ่านเลยหมดเลย ยกเว้น RA มัน ไม่เคยเรียนมาจากข้างนอกอะไรเงี้ย ก็เลยแบบต้อง ฝึกอีกฝึกเพิ่มนิดนึงทำ test ของที่นี่ที่จีสก็ทำไป เยอะ เป็นตั้ง ก็ ยื่นมหาลัยลาดกระบัง ใช่ ช็อกอยู่ช็อกว่าติดได้ไงดูใหม่เช็คอีกที แล้วก็โอเคติดแล้ว
มีอะไรอยากบอก GIST ไหม
บอกว่า